สวัสดีครับผม
เดี๋ยว
เพิ่มตัวเน็ตครับ
จอรอยินดีครับ
เบิดแล้วผู้ใดครับผม ผู้หญิงคม
พญคมครับ
มื้อนี้จะไปยังครับจอดแล้วครับ
มื้อนี้จะไปไต่เห็ดครับ
ไม่
เห็ดปวกหรือเห็ดโคนนี่ครับ
ไปหาย่ำหมู่เวียนบ่ได้บ่
หายามเว้นก็ได้ครับ
เป็นยังครับ
แต่ว่ายามเว้นเขาเจ้าไปเฮ็ดงานก็มีครับผู้ไปเฮ็ดงานผู้อันนั้นมานะครับมาตุ่มมาโฮนกันได้กลางคืนครับยามกลางคืนสีแนมเห็นง่ายกว่ายามเว้นคันไฟซองนี่ก็สิเห็นขาวๆ บ่คายให้ขายพี่หรอกว่า
ขาวๆนี่เตี้ยนขี้นก เอาไปลุยกัน
ครับมาแล้วก็ไปเลยครับ
เออ โอ้ยเนาะ
แม่นอยู่ที่นี่ซ้ำ แม่นอยู่ที่นี่ซ้ำ
ว่าตัวนี้ หัก นี่นะ กำลังตกนี่พี่ โชว์หน่อย
ใต้ดินบ่หรอ
นี่ก็ลงไปไว้มันเกิดใหม่ ตาย ลายบอกเราเบิ่งนะ สุ่มพี่
มีดินแตกบนรถเนี่ย เออ เนี่ยดินแตกรอ
เป็นไงบ้างครับจอดแล้วครับ
โอ้ ไปบักไกลครับ หันมาได้อยู่เราไกลเจ้าของอยู่ไหม พาเขายางอ้อมที่อ้อมแดนนี่ นี่เบิ่งนี่กันนะ
มื้อนี้มาหาหยังครับมื้อนี้
หาเห็ด
เห็ดหยังครับ
เห็ดปวกครับคันภาษากลางว่า เห็ดโคน ถ้าบ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกครับ เกิดตามธรรมชาติ ฤดูกาลหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่ง หน้าฝนต้นฝนเขาเอิ้นต้นหน้าฝน ต้นเดือน 6นี่ครับ
โอเคเดี๋ยวพาชมนะพาชมนะ
นี่ครับเดินที่เดินเที่ยวต่อ
ท่านกองทัพเรือ ไม่ใช่ครับช่วงไหน
นี่ครับนี่
โอ้โห
นี่ครับนี่ดอกเห็ดครับ
เนี่ย
ชมครับชม
มันกำลังขึ้นครับ เป็นหยังคือต้องมาไต่เห็ดยามมื้อแลงครับ
มัน
ยามมันขึ้นบ่ว่างครับเฮ็ดงาน <laughs> โอนงานโรงเรียน
ยามเย็นนอนเย็นเนาะ
นี่ครับ
โอ้ขาวจนพูนอยู่ครับพี่น้องพูดนะ
ถ้าเป็นมืออื่นนี่มันสิดอกไงครับ
พูดนะ มึงพูดนะ
ครับนี่ครับ
โอ้ย ไอ้รอกับห้องหัวหน้ามาเนาะที่แรกเนาะให้เพิ่นไปเอิ้นเอาเนาะ ฟ้าพี่น้อง
ถ้าแม่นมานำบ่พอครับ
ว่าจะหลุดกันหน่อยๆครับมัน เสียมเน่นเนาะ
แม่นครับนี่เสื้อเห็ดครับ
โอ้มีเสือครับมีเสือเห็ดครับ
เป็นเสื้อปวก
อันนี้ห้องสิบ่เก็บไปแล้วนะเก็บไปฟังเลย
บัวครับต้องฝังไว้คือเก่า มันจะเป็นปีหน้าจะเป็นไหม
เพื่อรักษา ปีหน้าไว้มากินไหม
ครับ
โอ้หางไอ้จีโผล่ตื่นเบิด
มื้ออื่นคือสิงามคักเนาะ
งามบ่
เฮาคือบ่เฒ่ามื้ออื่นวะ
<laughs> มันกุนแล้ว ต๊วดงัดผ้า
นี่ดี
มาเลาะเก็บเห็ดมื้อนี้ไต่เห็ด
แน่นอน
บ่เสียเที่ยวพี่น้องขี่รถมา
หักมักมัก
นี่ครับปวกเห็นปวกมีปวก
อันนี้ปวกแม่นเห็ดปวก
ครับ เราต้องเอาเสื้อไว้คือเก่า
ปีหน้านี่ออกหม้องเนี้ยแน่นอนหม้องนี้ เราว่าสองดอกได้อยู่นี่
เนาะ
นั่นดิ ชิอุ้ยสามสี่อู้ ว่าสี่ว่ะเรา ว่าสองมาสั่นพอสี่
หลายกว่านี้หาดี
จะเดี๋ยวใส่ไทยกาว่าเท่าไรนี่จอดละ
เฮิงโล สเปอร์มาร์เก็ตบ้านฉันเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนแจ้งๆเลยสิพี่เบิ่งเนาะ บ่อยากพลาดเลยพี่น้อง ประมาณครึ่งโลครับ เบิ่งนะครับ ซัมนูซิ
หมองต้นมันหน่อยโพด
นี่ครับปูหา
นี่ เห็ด ดอกเดียวครับ กี่ดอก
โอ้ยเป็นดอกเนาะ
ถ้าเป็นดอก
ประมาณจักโลมื้อนี่
ฮะ
ประมาณจักโล
นี่ว่าประมาณ นี่ก็ประมาณครึ่งโลถึง6 ขีดนี่นะครับ บ่พอโล แต่ว่าขันปล่อยไงก็นี่
ถึงแน่นอน
ถึง ทำถึง ดอกไงขันมีตัวดอกรุ่นนี้ ถึง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ฤดูกาล เห็ด
ช่วงนี้มันออกเห็ดครับ
ช่วง ต้นฝน
พฤษภา ต้นฝนเดือน 6 แต่ว่านี่ฝนมันห่างหายโดน มันก็เลยออกช้าหน่อย คันแม่นฝนตกต้องตามฤดูกาลก็สิเกิดงามกว่านี้ แต่ว่านี่จักแม่แล้งตัวใดผู้ <laughs> บ่ตกจักเทื่อ
รสชาติเห็ดเป็นไง รสชาติของเห็ด
หวานครับ คันจุ่มนี่หวาน นั่นนี่หวาน เห็ดสิหวาน
เฮ็ดให้กินส่วนมากเมนูเฮา
แกง ปิ้งป่น ปิ้งป่นก็แซ่บ แต่ว่าส่วนมากปิ้งป่นสิดอกบาน ดอกบานเดียว
ดอกเฒ่าแล้ว
แม่น บางเทื่อเขาจะเอาไปดองไว้เป็นยา เอาไปยัดใส่ขวด คือจั่งหน่อไม้ส้มนี่ เฮ็ดคือจั่งอัน
เพื่อจะกินนอกฤดูกาล
แม่น
เพื่ออยากนอกฤดูกาลก็ได้กิน
แม่น นั่นล่ะ ถนอม เขาเอิ้นถนอมเห็ดไว้ ถ้ากินโดนก็ได้ เฮ็ดไป แต่ว่าต้องขูดขี้ดินออกซะก่อนเด้อ หมู่เจ้าไปใส่ขี้ดินบ่ได้เด้อ มันหยา <laughs> ล้างออก
โอ้ย เพิ่นก็สิรู้จักความอยู่เลย เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม อันนี้ทำอะไรครับ
ล้างเห็ดค่ะ ขูดขี้ดิน ขูดดินออกจากเห็ดปวก ขูด
แกงอย่างนี้ไม่ได้เลยเหรอครับ
ได้ค่ะ แต่กินไม่ได้ <laughs> แกงได้แต่กินไม่ได้ค่ะ บอกมันกินยาได้หลายเนี่ยจ้ะ
ครับผม
กินหลายค่ะ
มันต้องกินกับอะไรไหม
ฮะ
บอกไปเดี๋ยว